การถอดประกอบปั๊มนะครับ อันดับแรก ให้เมื่อเราถอดสายพานเสร็จแล้วใช่ไหม นะครับถอดสายพานเรียบร้อยแล้วนี่คือสายพาน นะครับเขาเรียกว่าสายพาน timing ใช่ไหม เมื่อเราถอดมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะถอดปั๊ม ซึ่งเป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ วิธีการก็คือ เราก็ถอด อะไรครับ
เครื่องกรอง
เฟืองขับปั๊มน้ำมันเฟืองกับปั๊มก่อนครับวิธีการถอดครับถอดเลยครับ
จับ
ใช้เครื่องมือพิเศษ
ให้เราบอกมัน
อะไรข้างหลังมันขึ้นอยู่
โอเค จับให้อยู่ตรงข้ามกัน เนี่ยสองตัวนี้บนละ
ตกเป็น
อย่างนั้นแหละครับคลายออก ให้พยายามไม่ใช้ประแจด้ามแข็ง อย่าใช้กอแกก
อันนี้ดำกัน นี่ไง อะไรเลย
โอเคจับอย่างนั้นแหละ โอเคครับ พอ หลังจากนั้นก็คลาย น็อตยึด แล้วก็ใช้เครื่องมือดูดครับ เครื่องมือดูดไปไหนเครื่องมือดูด ถ้าตัวนี้มันดิ้นเนี่ยมันดิ้นเธอต้องขันตัวนี้มันแน่นให้มันฝืดๆหน่อย นี่ครับมันใช่มันจะมันดิ้นได้ ขันน็อตตัวนี้มันฝืดๆ เนี่ยเห็นไหม ขันเข้าไปมันนั่นก่อนครับ ใช้เครื่องมือดูดสามขา แจเบอร์อะไรครับ14โอเค ครับ หลังจากนั้นครับ ถอดท่อแป๊บน้ำมัน ถอดท่อน้ำมันแรงดันสูงเขาเรียกถอดท่อน้ำมันแรงดันสูงหลักการถอดให้ใช้ประแจสองตัวจับตัวในด้วยครับ ไม่จับตัวในไว้ เนี่ยมีตัวในตัวนอก ครับ เจ็ดสองตัว
ถูกยังมันขึ้น
ผมไม่เกี่ยว
เข้ามาครับ ให้เราใช้ประแจสองตัวจับนะครับ จับน็อตตัวล่างครับแล้วคลายตัวบนออกอย่างนั้นแหละครับ พอรวมแล้วก็ใช้ มือหมุนออกก็ได้นะครับถ้ามัน ไม่แน่นเกินไปอย่างนั้นแหละ จับตัวล่างไว้แล้วคลายตัวบนนั่นแหละครับ จับตัวล่างไว้คลายตัวบน โอเค ครับหลังจากนั้นก็มาคลายตัวล่าง ตัวล่างเช่นเดียวกันจับตัวในไว้เบอร์14แล้วคลายตัวนอกออก นั่นเลยครับ
ออกกินได้สิ
คลายเลยครับคลายออกเลย ถ้ามันแน่นก็ใช้ประแจ17คลายออก ครับยกท่อแป๊บออกท่อแป๊บตัวนี้เราเรียกว่าท่อแป๊บ แรงดันสูงครับท่อแรงดันสูง เพราะน้ำมันจะมาจากปั๊ม 4,000 ปอนด์ใช่ไหม ถ้าเป็นท่อพลาสติกธรรมดาก็แตก
แต่ เอาละ
มันจะเป็นท่อแป๊บหนาครับ ต่อไปก็ถอดท่อน้ำมันเข้าอันนี้คือท่อไหลกลับครับ ท่อน้ำมันไหลกลับ มันจะเป็นท่อน้ำมันไหลกลับจากหัวฉีดเข้ามาหา ปั๊มอีกทีหนึ่งครับ ถอดท่อน้ำมันเข้าต่อไปก็ถอดน็อตยึด ปั๊ม ด้านหลัง ต่อไปนะครับ ถอดน็อตยึดปั๊มครับ ตัวหลังถอดหมดยัง ถอดตัวหลังด้วยครับ น็อตยึดปั๊มตัวหลัง โอเค แล้วก็เหลือกี่ตัวครับ2ตัวใช่ไหม น็อตยึดปั๊มตัว นอกกับตัวในครับ ไขเลยครับ ตัวในใช้ยังไงใช้ประแจ ใช้บล็อกด้ามยาวใช่ไหมครับเบอร์12ใช่ไหม เบอร์2ขายเลยครับ ตัวในตัวนอก
เอาดู
ถ่ายเห็นคนถอดด้วยในคนถอดเงยหน้าขึ้นดิ หล่อไหม หล่อหล่อ <laughs> ไอ้ที่กำลังถอดออกมาเนี่ยเรียกว่าอะไร
ปั๊มครับ
ปั๊มอะไร
ปั๊มดีเซล
ปั๊มดีเซลปั๊มแรงดันสูง เป็นปั๊มแบบไหนเมื่อเช้าสอนไปแล้ว ปั๊มแบบไหน ปิยบุตร ชื่อปั๊มมันชื่ออะไร
อัน จ่ายยังจานจ่าย
ปั๊มแบบจานจ่ายครับ
จานจ่าย จื้อได้อยู่จื้อได้อยู่ บ่ทันลืม
ปั๊มแบบจานจ่าย
กินลายคอมมันเร็วจานจ่าย
มี3แบบ ปัจจุบัน ปั๊มพวกนี้มันเลิกผลิตแล้วรถรุ่นใหม่
อันนี้ยังซะ
จะเป็นแบบปั๊ม common rail หมดแล้ว เพราะว่า common rail มันสามารถควบคุมการจ่ายน้ำมันได้ดีกว่า
อาจารย์ครับแล้วอาจารย์จะได้สอนคอมพิวเตอร์
ไหน ถอดหมดเลยครับ
ไม่อาจารย์จะได้สอนไหม
สอนสิ ตั้งวาล์ว สอนหมดครับ
อยากรู้
นี่คือ ปั๊มแรงดันสูงนะครับถอดออกมาแล้วเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้ นะครับ โอเคนะนี่คือวิธีการถอดปั๊มเราถอดมาเพื่ออะไร
เช็ค
ถอดไปเพื่อทำการเช็คปั๊มนะครับ หรือถอดไปเพื่อทำการ เปลี่ยนชิ้นส่วนภายในอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม ก็วิธีการถอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับประกอบขึ้นครับ